เคล็ดลับ คำพูดสร้างชีวิตใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากภายในของคุณ คือความคิด และอารมณ์สามารถสร้างพลังงานได้ ความคิดสิ่งใด คุณก็จะได้สิ่งนั้น คุณมีอารมณ์แบบไหน การกระทำคำพูดแบบไหน คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ สิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดี เคล็ดลับความสำเร็จและความสุขที่คุณต้องการเกิดจากความคิดของคุณทั้งสิ้น การพูดกับตัวเองหรือสื่อสารกับตัวเอง เป็นการตอกย้ำและเป็นการสร้างความมั่นใจ สร้างแรงบันดาลใจในสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นในทุกๆวันตอนเช้า เป็นช่วงเวลาที่จะพูดกับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ก่อนที่คุณจะทำอะไรในชีวิตในวันนั้นและทุกๆวัน ฉันกำลังสร้างธุรกิจที่สรรสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันกำลังสร้างรายได้ทุกช่องทาง ฉันทำงานได้อย่างดี มีประสิทธิภาพ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งตลอดเวลา ฉันเปิดรับโอกาส ฉันสามารถสร้างความมั่งคั่งไม่มีที่สิ้นสุด ฉันมีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ ฉันมีไอเดียอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความสุข เบิกบาน อารมณ์ดี และฉันลงมือทำในสิ่งที่ฉันปรารถนา เพื่อสร้างความมั่งคั่งในชีวิต ฉันมั่นใจในตัวเองอย่างแรงกล้า ฉันสามารถทำได้ ธุรกิจการงานของฉันกำลังเติบโต ฉันพัฒนา สร้างสรรค์ ธุรกิจของฉันให้มั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันมีความกระตือรือร้นในทุกๆวัน ฉันเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองเสมอ ฉันเป็นคนพูดดี พูดจาไพเราะ ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีจิตใจที่ปลอดโปร่ง เบิกบานสดใส ทุกวันฉันกำลังดีขึ้น และมากขึ้น ในทุกหนทาง ฉันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันมั่นใจ ฉันทรงพลัง ฉันกล้าหาญ ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีความมั่นคงในชีวิต ฉันเคารพตัวเองเสมอ ฉันเปิดรับโอกาสที่ดี และสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีจิตใจที่เข้มแข็ง ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี มีความสุขตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่ชาญฉลาด มีไอเดียสร้างสรรค์ ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ทั้งสุขภาพ ธุรกิจความมั่งคั่ง ความสัมพันธ์ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร และฉันรักตัวเอง ฉันมีการตัดสินใจที่ดี ฉันเป็นผู้กำหนดความคิดของตัวเอง ฉันเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง ฉันเรียนรู้สร้างสรรค์พัฒนาสิ่งต่างๆ เพื่อชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันมีความรู้ และสิ่งที่ฉันกำลังสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวฉันเสมอ ฉันมีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันกำลังอยู่ในกระบวนสร้างความมั่งคั่งในทุกๆวัน ฉันมีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิต ฉันเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ ฉันมีความสุข และในการพัฒนาเรียนรู้อยู่เสมอ ฉันมีความมุ่งมั่น กล้าหาญ กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ ฉันมีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันมีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดี ฉันมีวินัย ฉันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ ฉันเปิดรับโอกาสที่ดี และสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ฉันมีความมุ่งมั่น มีแรงปรารถนา ฉันเป็นบุคคลที่ชาญฉลาด ฉันสร้างสรรค์ชีวิตของตัวฉันเอง ฉันกำหนดชะตาชีวิตของตัวฉันเอง ฉันพัฒนาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ฉันมีวินัย กล้าหาญ ฉันลงมือทำในสิ่งที่ฉันรัก และสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวฉันเสมอ ฉันทำในสิ่งที่ฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้ สิ่งที่ฉันทำสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ฉันทำและสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ฉันกำลังสร้างเป็นผลลัพธ์ที่ดีให้กับฉันอย่างรวดเร็ว ขอบคุณตัวฉันที่กล้าหาญ ขอบคุณตัวฉันที่กล้าตัดสินใจ ขอบคุณตัวเองที่มีวาจาคำพูดที่ดี มองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเปิดรับความสำเร็จ ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง ฉันเปิดรับความสุข ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ ฉันเปิดรับความสมบูรณ์แบบ ฉันเปิดรับอารมณ์ที่ดี ความคิดที่ดี สุขภาพที่ดี การเดินทางที่ดีที่สุด ฉันเปิดรับช่องทางรายได้ที่มั่งคั่งมากมาย ขอบคุณชีวิตของฉันที่เปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน ขอบคุณความสัมพันธ์ที่ดีของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่มีอยู่ขณะนี้ ขอบคุณปัญหาที่เข้ามาทำให้ฉันได้เติบโต ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้ใช้อย่างไม่จำกัด ฉันกำลังสร้างธุรกิจที่สรรสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันกำลังสร้างรายได้ทุกช่องทาง ฉันทำงานได้อย่างดี มีประสิทธิภาพ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งตลอดเวลา ฉันเปิดรับโอกาส ฉันสามารถสร้างความมั่งคั่งไม่มีที่สิ้นสุด ฉันมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ฉันมีไอเดียอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความสุข เบิกบาน อารมณ์ดี และฉันลงมือทำในสิ่งที่ฉันปรารถนา เพื่อสร้างความมั่งคั่งในชีวิต ฉันมั่นใจในตัวเองอย่างแรงกล้า ฉันสามารถทำได้ ธุรกิจการงานของฉันกำลังเติบโต ฉันพัฒนา สร้างสรรค์ ธุรกิจของฉันให้มั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันมีความกระตือรือร้นในทุกๆวัน ฉันเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองเสมอ ฉันเป็นคนพูดดี พูดจาไพเราะ ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีจิตใจที่ปลอดโปร่ง เบิกบานสดใส ทุกวันฉันกำลังดีขึ้น และมากขึ้น ในทุกหนทาง ฉันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันมั่นใจ ฉันทรงพลัง ฉันกล้าหาญ ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีความมั่นคงในชีวิต ฉันเคารพตัวเองเสมอ ฉันเปิดรับโอกาสที่ดี และสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีจิตใจที่เข้มแข็ง ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี มีความสุขตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่ชาญฉลาด มีไอเดียสร้างสรรค์ ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ทั้งสุขภาพ ธุรกิจความมั่งคั่ง ความสัมพันธ์ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร และฉันรักตัวเอง ฉันมีการตัดสินใจที่ดี ฉันเป็นผู้กำหนดความคิดของตัวเอง ฉันเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง ฉันเรียนรู้สร้างสรรค์พัฒนาสิ่งต่างๆ เพื่อชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันมีความรู้ และสิ่งที่ฉันกำลังสร้าง ความมั่งคั่งให้กับตัวฉันเสมอ ฉันมีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันกำลังอยู่ในกระบวนสร้างความมั่งคั่งในทุกๆวัน ฉันมีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิต ฉันเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ ฉันมีความสุข และในการพัฒนาเรียนรู้อยู่เสมอ ฉันมีความมุ่งมั่น กล้าหาญ กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ ฉันมีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันมีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดี ฉันมีวินัย ฉันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ ฉันเปิดรับโอกาสที่ดี และสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ฉันมีความมุ่งมั่น มีแรงปรารถนา ฉันเป็นบุคคลที่ชาญฉลาด ฉันสร้างสรรค์ชีวิตของตัวฉันเอง ฉันกำหนดชะตาชีวิตของตัวฉันเอง ฉันพัฒนาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ฉันมีวินัย กล้าหาญ ฉันลงมือทำในสิ่งที่ฉันรัก และสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวฉันเสมอ ฉันทำในสิ่งที่ฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้ สิ่งที่ฉันทำสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ฉันทำและสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ฉันกำลังสร้างเป็นผลลัพธ์ที่ดีให้กับฉันอย่างรวดเร็ว ขอบคุณตัวฉันที่กล้าหาญ ขอบคุณตัวฉันที่กล้าตัดสินใจ ขอบคุณตัวเองที่มีวาจาคำพูดที่ดี มองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเปิดรับความสำเร็จ ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง ฉันเปิดรับความสุข ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ ฉันเปิดรับความสมบูรณ์แบบ ฉันเปิดรับอารมณ์ที่ดี ความคิดที่ดี สุขภาพที่ดี การเดินทางที่ดีที่สุด ฉันเปิดรับช่องทางรายได้ที่มั่งคั่งมากมาย ขอบคุณชีวิตของฉันที่เปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน ขอบคุณความสัมพันธ์ที่ดีของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่มีอยู่ขณะนี้ ขอบคุณปัญหาที่เข้ามาทำให้ฉันได้เติบโต ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้ใช้อย่างไม่จำกัด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ